รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ในประเด็นการสูบบุหรี่ไฟฟ้าว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงต่อโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเพิ่มขึ้น 33% ใครที่หวังจะใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นหนทางสูบเพื่อความปลอดภัยควรไตร่ตรองให้ดีด้วยความรู้ทางการแพทย์จนถึงปัจจุบันปลอดโรคปลอดภัยคือการไม่สูบบุหรี่ไม่ว่าจะบุหรี่ดั้งเดิมหรือบุหรี่ไฟฟ้าล้วนทำให้เสี่ยงต่อโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมากขึ้นล่าสุดทีมวิจัยเพิ่งทบทวนผลวิจัยทั่วโลกอย่างเป็นระบบและวิเคราะห์อภิมานเผยแพร่ในวารสารการแพทย์โรคหัวใจระดับสากลเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2565 ที่ผ่านมาสรุปสาระสำคัญคือคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมากกว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้า 33% แม้จะสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพียงบางวันก็เสี่ยงสูงกว่าคนไม่สูบถึง 31% และหากสูบบุหรี่ไฟฟ้าทุกวันจะเสี่ยงสูงกว่าคนไม่สูบถึง 54% สูบบุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเพิ่มขึ้น 33% ดังนั้นเราจึงควรตระหนักถึงความเสี่ยงต่อสุขภาพที่จะเกิดขึ้นจากการสูบบุหรี่ไม่ว่าจะประเภทใดก็ตามเพียงแค่เปรียบเทียบด้วย common sense ก็น่าจะทราบได้ว่าการสูดไอระเหยจากการเผาไหม้ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามเข้าไปในร่างกายย่อมก่อให้เกิดการระคายเคืองทางเดินหายใจและทำลายอวัยวะภายในได้และยิ่งหากสูดมากสูดนานสูดต่อเนื่องผลเสียต่อร่างกายย่อมตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคที่สภาพแวดล้อมในสังคมมีสิ่งเสพติดรายรอบตัวทั้งบุหรี่เหล้ากัญชาหลากหลายรูปแบบประชาชนสื่อมวลชนรวมถึงคุณครูผู้ปกครองและลูกหลานควรรู้เท่าทันและช่วยกันให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่กันและกันและเตือนให้หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดเหล่านั้นระดับนโยบายก็เช่นกันขอให้ไตร่ตรองทบทวนให้รอบคอบหลีกเลี่ยงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยใช้สิ่งเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะสุดท้ายแล้วจะเกิดปัญหาขว้างงูไม่พ้นคอได้ไม่คุ้มเสียและส่งผลกระทบระยะยาวต่อทุกคนในสังคม